การตั้งเป้าทำความดีเป็นการบริหารเวลาในการทำความดีไปด้วยตัวของเราเองนะ ความดีที่เราทำเนี่ยมีหลายๆความดีมีหลายๆอย่างบางอย่างก็เป็นการทำเพื่อพัฒนาตนเองบางอย่างก็เป็นการทำเพื่อชนะใจตนอย่างชัดเจนเลยเพราะหลายๆอย่างเนี่ยความดีที่เราทำเนี่ยเราต้องฝืนใจทำฝืนใจที่จะลดละเลิกในสิ่งที่ไม่ดีหรือฝืนใจที่จะต้องใช้ความเพียรในการทำความดีซึ่งตรงนี้เนี่ยที่เราจะต้องฝืนใจ ในการทำความดีเนี่ยหากว่าเราทำได้ถือว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะใครจะเห็นหรือใครไม่เห็นใครจะรู้หรือใครไม่รู้ หรือคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าธรรมดาก็ได้ เอ๊ะเรื่องนี้ใครๆก็ทำได้แต่สำหรับ เราหลวงพี่ว่าสำหรับตัวเราเองนะ นั่นคือสิ่งอัศจรรย์ของเราแล้วล่ะนะที่เราสามารถที่จะเอาชนะใจตนเองได้แม้ไม่มีใครรู้เลยเนี่ยแต่เราจะภาคภูมิใจในตัวของเราอย่างมากๆเลยจากการที่เราสามารถที่จะเอาชนะตัวเองได้ไปในแต่ละขั้นแต่ละขั้นถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ยถึงจะมีใครรู้ถึงจะไม่มีใครเห็นนะ จะอย่างไรก็ตามเราก็ภาคภูมิใจในตัวของเราได้เสมอ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาชนะใจตนเองทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วอะไรที่เราชนะใจตนเองได้ความภาคภูมิใจนะก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวของเราเสมอตัวนี้แหละเป็นความปลื้มที่เราก้าวข้ามตัวของเราเองแล้วสิ่งอัศจรรย์ที่เราอยากจะเห็นสิ่งอัศจรรย์ที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็จะเกิดขึ้นด้วยตัวของเราเองแหละไม่ต้องรอ ฝนฟ้าอากาศดินฟ้าดวงดาวอะไรทั้งสิ้นเลยเราสามารถที่จะสร้างสิ่งอัศจรรย์ได้ด้วยตัวของเราเอง